สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับในมวยอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2562 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2562 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่ 1 นี่เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 5 นะครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับแพ้นี่ตกรอบกลับบ้านทันทีคนชนะ เท่านั้นถึงจะมีโอกาสเดินหน้าต่อไปนะครับระหว่างเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับแท่งทองเพชรมณีรัตน์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับงาเทาปวรารักษ์พิกัด120 ปอนด์ โดยที่เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงแท่งทองนะครับมา122ลดไป2ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินงาเทานี่มา 120.4 ลดไป 0.4 นะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยรอบนะครับคงต้องเต็มที่นะครับเพราะว่าไม่มีการแก้ตัวแพ้นี่คือตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับคนชนะเท่านั้นที่จะมีโอกาสเดินหน้าต่อไปนะครับโดยที่ฝ่ายแดงนะครับแท่งทองนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรมณีรัตน์นะครับโดยมีคุณวิชัยหนุพงศ์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยถนัดขวาฝีมือครบเครื่องนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องวงในมีไล่แขนประกบตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงในก็มีเข่าที่เหนียวแน่นด้วยนะครับฟอร์มก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะไปถึง2ส่วนฝ่ายน้ำเงินงาเทานี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรรุ่งเรืองนะครับโดยมีคุณวิษณุชัยเพชรรุ่งเรืองเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับคู่นี้ขวาพบซ้ายนะครับมวยซ้ายกับมวยขวาเจอกันนะครับงาเทานี่เป็นมวยถนัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับวงในก็มีไล่แขนแล้วก็มีขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงด้วยนะครับต้องบอกว่างาเทานี่ก็ดีกีนะครับอันดับ4มวยรอบแม็กซี่ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่3ครั้งที่ผ่านมาที่เวทีอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับฉะนั้นเรื่องฝีมือฝีไม้ลายมือนี่แฟนๆหรือว่าเซียนมวยค่อนข้างจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชกในมวยรอบนี้ ดีกีได้ถึงอันดับ4เลยนะครับวันนั้นชนะน็อกอันดับ3แต่ว่าตกรอบบนตาชั่งก็เลยแพ้บนตาชั่งได้อันดับ4บาทนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ต้องบอกว่าแฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับความเชื่อถือก็ค่อนข้างมีเยอะด้วยนะครับวันนี้นะครับมาดูเรทกันบ้างนะครับเรทล่าสุดนี่ต้องบอกว่างาเทาฝ่ายน้ำเงินนะครับเปิดอยู่ที่ 5-3 เลยนะครับค่อนข้างแพงทีเดียวเพราะว่าแฟนๆหรือว่าเซียนมวยนี่คุ้นหน้าคุ้นตาให้ความเชื่อถืออยู่แล้วนะครับกระแสหน้าเสือหรือว่าเรทน่าจะไหลลื่นดีกว่านะครับเรทเปิด 5-3 อยู่ที่งาเทาปวรารักษ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับยังไงผมก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับงาเทาปวรารักษ์น่าจะอาศัยชั้นเชิงเหลี่ยมแล้วก็ฝีมือโดยเฉพาะแข้งซ้ายนะครับท้ายๆก็ดักวางแข้งซ้ายท้ายๆน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกพร้อมกับเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินงาเทาปวรารักษ์นะครับเรทเปิด 5-3 ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบแม็กซีซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่4นะครับฝ่ายแดงนี่ฤทธิ์จิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาพิกัดแตกต่างกัน2ปอนด์นะครับโดยที่ฝ่ายแดงฤทธิ์ต่อย112ส่วนฝ่ายน้ำเงินหนุ่มสุรินทร์นี่ต่อย114นะครับต่อยต่อกัน2ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับคู่นี้เป็นมวยรอบนะครับเดิมทีก็จะเป็นทางด้านของเพชรสอกิจลุ่งโลดที่จะพบกับทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินานะครับแต่ว่าเพชรสอกิจลุ่งโลดนี่น่าจะตกรอบไปแบบ 100% แล้วนะครับเพราะว่าชกในรอบแม็กซีซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่4 2 ครั้งนี่แพ้น็อกทั้ง2ครั้งนะครับยังไม่มีคะแนนเลยตกรอบค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับก็เลยถอนไปดีกว่านะครับส่วนหนุ่มสุรินทร์นี่ ชกในมวยรอบแม็กซีซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่4นะครับมี ชนะ2ครั้งแล้วก็เป็นชนะน็อก1ครั้งฉะนั้นคะแนนของหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินานี่มีอยู่แล้ว5คะแนนเข้ารอบไปค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับสำหรับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้ก็ชกเพื่อให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับทางเพชรถอนไปแล้วนะครับทีมงานจึงดึงเอาฤทธิ์จิตเมืองนนท์มาเข้าเวรแทนนะครับความพร้อมการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับแต่ว่าเรื่องหน้าเสือแล้วก็กระดูกมวยประสบการณ์มวยค่อนข้างจะดีกว่านะครับวันนี้มาแทนก็จริงแต่ว่าเป็นกระดูกชิ้นโตสำหรับหนุ่มสุรินทร์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าฤทธิ์จิตเมืองนนท์นี่กระดูกเบอร์มวยใหญ่กว่าแล้วก็ที่สำคัญซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์ด้วยนะครับ เป็นมวยฤทธิ์นี่เป็นมวยประเภท ดูน้ำหนักกันก่อนนะครับเมื่อเช้านี้ฤทธิ์นี่มา110ต่อ112มา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินหนุ่มสุรินทร์นี่ต่อ114เมื่อเช้านี้มา 114.4 ลดไป 0.4 นะครับ ฤทธิ์จิตเมืองนนท์ฝ่ายแดงนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบนะครับอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงนะครับต้นๆนี้ก็ถือว่าอันตรายเช่นเดียวกันนะครับหลักเหลี่ยมวงในไล่แขนแล้วก็มี เหลี่ยมดีนะครับกระตุกทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับเรียกว่าชั้นเชิงนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่าด้วยส่วนหนุ่มสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ชอเกตวีนานะครับโดยมีอาจารย์ชเวงศักดิ์อักษรชูนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่ามีแข้งซ้ายหน้าที่ออกได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับมีดักวางแข้งซ้ายหน้าจากการถ้าคู่ต่อสู้เดินเข้าหานี่ก็น่าจะโดนแข้งซ้ายหน้าของหนุ่มสุรินทร์คอยดัก โต้ไม่ให้เข้ามาประชิดติดตัวนะครับวงในก็มีไล่แขนแล้วก็ของตีปั้มตีประกบตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงในของหนุ่มสุรินทร์นะครับฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่ายังไม่แพ้เลยชนะรวดเลยนะครับสำหรับฟอร์มของหนุ่มสุรินทร์วันนี้ก็ชกแบบไร้ความกดดันนะครับเนื่องจากว่า เข้ารอบไปค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับวันนี้ชกแบบไม่มีความกดดันก็ชกไปให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับวันนี้ได้2ปอนด์นะครับสำหรับหนุ่มสุรินทร์นะครับปลายๆนี้เข่าในเหนียวแน่นปอดใหญ่ปลายแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฤทธิ์จิตเมืองนนท์นี่ความพร้อมดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่านะครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้2ปอนด์ความพร้อมก็เป็นรองด้วยแต่ว่า วันนี้สีเสื้อของจิตเมืองนนท์ต้องบอกว่าที่เวทีอ้อมน้อยแห่งนี้ไม่เป็น2รองใครนะครับกระแสหน้าเสือต้องบอกว่าวันนี้หน้าเสืออยู่กับทางฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าความพร้อม 100% อยู่กับทางฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับผมดูเรทกันก่อนนะครับเรทล่าสุดนี่เปิดไปอยู่ฝั่งฤทธิ์จิตเมืองนนท์นะครับเนื่องจากว่าดูว่าหน้าเสือแล้วก็กระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่านะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงฤทธิ์จิตเมืองนนท์นะครับยังไงนะครับผมก็ยังเชื่อแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฤทธิ์จิตเมืองนนท์หน้าเสือดีกว่ากระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่าถึงแม้ว่าต่อน้ำหนักให้2ปอนด์แล้วก็ความพร้อมดูเป็นรองนะครับแต่ว่าหน้าเสือแล้วก็กระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้ท้ายๆแบบสนุกนะครับเนื่องจากว่าหนุ่มสุรินทร์ก็ชกแบบไม่มีความกดดันนะครับชกไปให้ครบตามโปรแกรมนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงฤทธิ์จิตเมืองนนท์นะครับชอบไปที่ฤทธิ์จิตเมืองนนท์ฝ่ายแดงนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงฤทธิ์จิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็คือสิงห์ทองน้อยเบสเบส9955นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่จากตาเล็กเงาะบางกะปิพิกัด118ปอนด์นะครับโดยที่เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ทองน้อยมา 118.8 ลด 0.8 ส่วนฝ่ายน้ำเงินจากตาเล็กนี่มา118ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ คู่นี้ฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อยนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศรีลักษณ์มวยไทยจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยมีหมอน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับเป็นมวย2แข้ง2กาดเลยนะครับคู่ต่อสู้จับทางแข้งซ้ายก็จะเปลี่ยนกาดเป็นแข้งขวาเรียกว่าออกได้ทั้ง2แข้งเลยนะครับวงในก็มีไล่แขนแล้วก็ประกบตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงในสำหรับฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อย แต่ว่า ชก อาจจะมีการหยุด จากหายหน้าหายตาจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบปีเลยนะครับกลับมาไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับชนะน็อกยก4เพชรสยามสจสมเกียรติได้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนี่ถือว่าหายหน้าหายตาจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบ1ปีนะครับเรือเวทีไปเกือบ1ปีกลับมาหายใจล่าสุดก็ชนะน็อกไว้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินจากตราเล็กนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสพลชุมพรนะครับ อยู่จังหวัดชุมพรโดยมีเซียนมวย หูชื่อดังนะครับศิษย์ปากพนังให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายคู่นี้ขวาซ้ายพบขวาแล้วนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายสำหรับจักตราเล็กเป็นมวยถนัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในก็มีไล่แขนแล้วก็ผลักออกแล้วก็เตะซ้ายตามนะครับเป็นลูกถนัดแล้วก็ลูกเก่งของจักตราเล็กเลยนะครับฟอร์มนี้ต้องบอกว่าจักตราเล็กนี่ 5-6 ฟอร์มสุดท้ายนี่ชนะรวดเลยนะครับฟอร์มสดมากๆเพียงแค่มาสะดุดไฟสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับแพ้คะแนนให้กับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ซึ่งก่อนหน้านั้นนี่ 5-6 ฟอร์มนี่ยังไม่แพ้เลยนะครับสะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับเป็นคู่เอกแล้วนะครับ มาดูเรทกันก่อนนะครับเรทล่าสุดนี้อยู่เปิดมาอยู่ทางฝั่งฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อย 5-4 นะครับเรทเปิดอยู่ฝั่งฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อย 5-4 นะครับคู่นี้นะครับผมชอบออกรองนะครับรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินจากตาเล็กนะครับชกอยู่สม่ำเสมอกว่าร่างกายเต็มร้อยมากกว่านะครับเนื่องจากว่าฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อยนี่ หายหน้าหายตาจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบเกือบปีครับเรือเวทีไปเกือบเกือบปีกลับมาหายใจไว้ไฟล่าสุดชนะน็อกยก4นะครับแต่ก็ผมมองว่าร่างกายสู้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจากตาเล็กไม่ได้ซึ่งชกอยู่เป็นประจำมากกว่าเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลานะครับวันนี้เรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อยนะครับเนื่องจากว่าอาจจะดูเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่านะครับแต่คู่นี้ผมออกรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจากตาเล็กเงาะบางกะปิเนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวของร่างกาย ค่อนข้างจะดีแล้วก็เป็นประจำมากกว่าร่างกายน่าจะดีกว่านะครับช่วงนี้เรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงสิงห์ทองน้อยออกรองผมออกรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินจากตาเล็กเงาะบางกะปินะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินจากตาเล็กเงาะบางกะปิ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงนี่เพชรบุญมีเกียรติพันธมิตรฝ่ายน้ำเงินก็คือดาวนภาสิงห์ป้อมปราบพิกัด111ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงเพชรบุญมีมา111ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดาวนภานี่มา113ลดไป2ปอนด์นะครับคู่นี้ก็เพชรบุญมีนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติพันธมิตรนะครับจังหวัดขอนแก่นโดยมีอาจารย์พันธมิตรมูลแสงเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวย ประเภทเข่าในครบเครื่องนะครับเป็นมวยถนัดขวา มีแข้งขวานำวงในก็มีไล่แขนคล้องตีไล่แขนประกบตีเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงในส่วนฝ่ายน้ำเงินดาวนภานี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป้อมปราบนะครับโดยมีป่าออสสิงห์ป้อมปราบเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยประเภทถนัดขวาแต่ออกแข้งซ้ายหน้าได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นมวยชั้นเชิงสูงนะครับมีแข้งซ้ายหน้านำแล้วก็มีศอกคอยดักเล่นงานคู่ต่อสู้สกัดการบุกของคู่ต่อสู้นะครับฝ่ายล่าสุดนี้เอาชนะคะแนนทางด้านของตีเล็กบอยบางนาโดยที่ตีเล็กแตกเย็บไปหลายเข็มเลยนะครับศอกของดาวนภานี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับวงในก็มีไล่แขนแล้วก็เหลี่ยมกระตุกกระชากทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องเลยนะครับสำหรับดาวนภาสิงห์ป้อมปราบฟอร์มก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ3ฟอร์มหลังของฝ่ายแดงนี่ต้องบอกว่า ชนะเพียงแค่1นะครับแล้วก็ แพ้ไปถึง2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฟอร์มต้องบอกว่าสดใสมากนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มสดมากๆชนะรวดเลย3ฟอร์มหลังนะครับวันนี้นะครับเรทนะครับเรทเปิดค่อนข้างจะคู่คี่สูสีนะครับเปิดอยู่ที่ไข่ต่อรองนะครับเรทคู่นี้เปิดไข่ต่อรองผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวนภาสิงห์ป้อมปราบช่วงนี้ฟอร์มสดมากๆนะครับ3ฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครร่างกายน่าจะดูดีกว่าที่สำคัญนี่เป็นมวยชั้นเชิงเหลี่ยมจัดนะครับ คู่ต่อสู้เผลอนี่กระตุกทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมได้นะครับวงนอกนี่ก็มีแข้งซ้ายหน้านำแล้วก็มีศอกคอยดักด้วยชั้นเชิงสูงนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินดาวนภาสิงห์ป้อมปราบเลทเปิดไข่ต่อรองนะครับคู่นี้ แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินดาวนภาสิงห์ป้อมปราบ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมวยรอบม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่5มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินงาเทาปอวราลักษ์เลทเปิด 5-3 นะครับมวยชอบ1ตัวที่เวทีอ้อมน้อยช่อง3แห่งนี้มองไปที่คู่ที่1ฝ่ายน้ำเงินงาเทาปอวราลักษ์นะครับ เป็นเพียงแค่ทัศนะแล้วก็ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับขอย้ำนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ